Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนเล่าข่าวกันนะครับ สื่อรายงานว่าเรอัลมาดริดเตรียมเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตมากกว่าที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับจากลิเวอร์พูลเพื่อโน้มน้าวให้นักเตะมาร่วมทีม สตาร์ทีมชาติอังกฤษเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมของราชันชุดขาว จากการที่เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์ปี 2025 เท่านั้นทำให้สามารถเจรจากับทีมอื่นล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกรา และย้ายไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาล ทางหงแดงก็ตระหนักดีถึงเรื่องนี้ และกำลังเดินหน้าเพื่อรั้งแบ็คขวาตัวเก่งเอาไว้กับทีมต่อไปให้ได้แต่ยังไม่มีรายงานว่าการเจรจาคืบหน้าไปแค่ไหน และทางอาร์เนอร์สล็อตยืนยันว่าไม่รีบร้อนกับเรื่องนี้จากผลงานของสื่อดังกล่าวระบุว่าเรอัลมาดริดพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ราว 14-15 ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งมากกว่าที่เจ้าตัวได้รับปัจจุบันราว 9.3 ล้านปอนด์ต่อปี ในถิ่นแอนฟิลด์โดยเจ้าตัวสัญญาจะมีระยะเวลาไปจนถึงปี 2030 สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โตมากับ อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล ก่อนก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ปัจจุบันลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 321 ทำไป 19 ประตูกับ 83 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ฟอร์มโดยรวมไม่ดีนักทำได้แค่ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 11 เกมทุกรายการ โอเคครับ ยังไงบักเซียนขอฝากข่าวสารนี้ไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดใจและกดติดตามไว้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมรับฟังข่าวสารใหม่ๆ ทุกวันกันเลยนะครับ